สวัสดีครับจากร้านมีนาแอนศิราการช่าง วันนี้นะครับจะพามาดูงานด่วน งานเร่งรีบนะครับพอดีลูกค้านั้นไปต่อไม่ได้ เป็นอาการสตาร์ทเงียบนะครับ บิดยังไงก็ไม่ไปนะครับ เรามาดูอาการในกอตอนบิดสตาร์ทกันหน่อยครับมาดูตอนบิดสตาร์ทนะครับ ฟืบ เราก็มาภายในรถแล้วนะครับ จากนั้นเราเปิดกุญแจ โอเคนะครับไฟหน้าเครื่อง นะฮะขึ้นมาหมดนะครับจากนั้น มันจะมีไฟรูปเนี้ยเห็นไหมรูปแบตเตอรี่นะครับ โชว์อยู่นะครับ นี่ไหมเห็นไหมครับ มีไฟรูปแบตโชว์นะฮะจากนั้นบิดสตาร์ทครับ เห็นไหม ดูนะครับบิดสตาร์ท บิดสตาร์ท ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลูกค้า จอดดับเครื่องกินข้าวแล้วก็ไปพอจะไปเดินทางต่อก็ไปต่อไม่ได้นะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับจะไปธุระต่อก็ไปไม่ได้ รถนั้นแบบ สตาร์ทไม่ติดไปแล้วนะครับ กลายเป็นสตาร์ทเงียบไปแล้วนะครับ จุดแรกที่ร้านมีนาแอนศิลาการช่างอยากจะแนะนำพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ แม้ว่าเราจะไม่มีเครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือติดรถไปสักเท่าไหร่นะครับไม่มีมิเตอร์นะครับ ติดไม้ติดมือแต่เราก็ยังมีเทคนิคในการ เช็คว่ามัน เสียที่จุดไหนนะครับเราจะพาไปดูจุด ชี้จุดนะจี้จุดเลยนะครับจี้จุดเสียนะครับ ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูเลยนะครับ ไปครับ โอเคครับพ่อพ่อแม่แม่ เมื่อเรามาตรงจุดนี้นะเราจะเห็นนะครับ แผงไฟที่ผมทำการถอดไปแล้วนะครับ ถอดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผม จะดูที่ ฝาครอบนะครับ โอเค นี่ครับ อันนี้จะแนะนำให้พ่อแม่นะครับดูนะครับ เมื่อเปิดฝาครอบกล่องฟิวนะฮะกล่องไฟขึ้นมาปุ๊บเราจะเจอนี่ครับ นี่ฮะ เราเจอพวกไอ้ จุดบอกว่าอะไรอะไรรีเลย์ตัวอะไรคือ ฟิวอะไรนะครับมันจะบอกเลยนะครับแต่ที่เราอยากจะแนะนำให้มาดูตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ100 แอมป์เลยครับสาย main เลยครับมาดูที่ main เลยนะฮะ main นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเมนเสียไม่เสียนะครับ นี่ครับพ่อแม่ สายไฟพวกนี้ เราหาได้ทั่วไปแม้ไม่มีเครื่องมือนะครับ แม้เราไม่มีเครื่องมือจะวัดนะครับ เราลองแตะดูครับ แตะเห็นไหมฮะจากขั้วนี้นะฮะมันจะเป็นสองขั้วนะครับเนี่ย สองฝั่งนะครับแตะดูว่ารีเลย์พวกนี้มันจะทำงานไหมมันจะตัดต่อไหม แตะนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เห็นไหมครับ เสียงรีเลย์ตัดต่อนะครับ ปรากฏให้พ่อแม่สันนิษฐานได้เลยว่าตรงนี้น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามิเตอร์วัดให้ดูนะครับ โอเค อันนี้สายสีดำผมจะจิ้มไปที่กาวนะครับ จิ้มไปที่กาวขั้วลบนะครับ สายสีแดงผมจะมาจิ้มดูทางนี้นะครับ ดูนะครับพ่อแม่ โอเคผมจิ้มไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะจากนั้นผมจะจิ้มฝั่งนี้ครับ ฝั่งที่นี่ฝั่งนี้นะครับผมจะจิ้มฝั่งนี้ดูนะไฟจะขึ้นมาอะไรครับ12โวลต์23นะครับเห็นไหมฮะแต่ผมจะมาจิ้มฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ไฟมันไม่มีมานะครับพ่อแม่ครับไฟไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้น่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงจะให้มันติดใช่ไหมฮะ เรา jump start ได้ครับจัมให้มันติดครับนี่ครับ ก็คือว่าเอาส่วนนี้ แตะ นะเข้าไปด้วยกันนะครับ หาสายไฟมาสักเส้นหนึ่งมาเป็น jumper นะครับ ให้อีกคนนั้น จัมเอาไว้อย่างนี้นะครับกดไว้เลย นี่เสียงรีเลย์มันตัดมันต่อนะครับตักนะครับเรากดไว้จากอีกคนก็ไป บิดสตาร์ทนะครับบิดสตาร์ทมันจะติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเรียกอีกคนมาสตาร์ทให้ดูนะครับ โอเคนะครับผมให้อีกคนขึ้นไปสตาร์ทให้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะลองจิ้มนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ติดนะครับ นะครับ นี่คือ เทคนิคง่ายๆนะครับในการ ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนะครับเพื่อจะไป ยังอู่ซ่อมหรือว่าไปหาช่างนะที่อยู่ใกล้ๆละแวก ใกล้ๆตัวใกล้ๆบ้านนะครับ หากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องทหารผ่านศึกพาซ่อมทาง YouTube หรือว่าร้านมีนาแอนศิลาการช่างไร่ดงโคกจานด้วยนะครับสวัสดีครับ